สวัสดีครับพบกับผมช่อง OK man TNT อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มีโมเดลปืนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้สั่งมา3กระบอกเลยนะนี่ก็จะเป็นกล่องนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็นโมเดลปืน 4D โมเดลเหมือนเดิมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องกันเลย โอเคครับแล้วก็จะมาแกะกล่องกันเลยนะ ชึบนะครับ ก็ผมสั่งจากร้านนี้นะครับ <coughs> ผมสั่งจากร้านนี้ประมาณ3ครั้งแล้วนะคือร้านค่อนข้างแพ็คสินค้าดีนะครับแล้วก็ส่งของเร็วนะ ก็นี่เลยครับ AT Toy and อะไรนี่ and กันดั้มนะ โอเคแล้วก็นี่เป็น ใบนะครับที่ผมสั่งไป นี่ก็จะมี3กล่องนี้นะ อันนี้ก็จะเป็น กล่องของปืน ไอ้นี่ แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือมาแบบเป็นงานกล่องเลยนะ นี่ครับ นี่จะเป็นซองเขาอะ ก็จะเป็นปืนรุ่น อะไรก็ไม่รู้นะไม่มีบอกนะ นี่ครับ ก็จะเป็นลังเลยนะอันนี้เป็นลังกระสุนเลยครับ ผมซื้อปืนนี้มาเพื่ออยากได้ลังมันนะครับผม ก็แกะเอาแบบนี้ แล้วก็เปิดครับชิงนะฮะ ก็อย่างนี้ให้ต่อนะครับผม แล้วก็มีโฟมนะ งานดีครับอันนี้ต้องรอเอาไปทำสีนะให้มันสมจริงขึ้น ให้มันเหมือนกับลังปืนจริงๆนะ ก็ถือว่าดีครับอันนี้ มีอีกลังหนึ่ง ทั้งหมดที่ผมได้มาราคาประมาณ133 บาทเท่านั้นเองนะถือว่าคุ้มค่ามาก เปิดนะฮะ ก็ได้ซื้อในช่วงลดของ Shopee นะได้ราคานี้มาคุ้มนะครับผม ชิง นี่ ประมาณนี้เลยนะ โอเคครับ แล้วก็อีกกล่องหนึ่ง นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็มี ปืนลูกโม่มาให้อันหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วค่อยมารีวิวต่อเลยนะ ครับผมเราก็ได้ประกอบเป็นได้ปืนลูกโม่มาอันหนึ่งนะนี่ ก็สวยงามนะครับผมสามารถนี่นะ แล้วก็หมุนแม็กได้นะ รายละเอียดดีนะครับผมนี่ เดี๋ยวค่อยไปทำสีนะ สวยงามครับสำหรับปืนลูกโม่นะ ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะ อันนี้ก็ต่อเข้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ รังเพลิงเข้าไปครับ ใช่หรือเปล่า น่าจะแบบนี้นะ นี่ผมก็ ต่อให้ดูสดๆกันเลยนะคลิปยาวก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถกดข้ามได้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอไปประกอบก่อนแล้วกันมันจะทำให้คลิปยาวเกินไปนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไอ้นี่มาใส่เลย อันนี้ก็จะเป็นกระสุนยังไม่ได้ทำสีอะไรทั้งสิ้นนะ ก็ประกอบเข้าไปเลยครับ ชึบนะฮะแบบนี้ ก็ได้ปืนยาวมาอันหนึ่งนะครับ ถือว่า งานค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าต้องไปขัดอีกนะครับผม ทำให้มันเรียบแล้วก็ไปทำสีนี่ก็ยังไม่ได้ตัดให้มันดีนะ เนี่ยก็ไอ้นี่ตัดนะครับ แบบนี้ ก็ประกอบเสร็จไป2กระบอกนะครับต่อไปแล้วก็มาประกอบกล่องนี้กันเลย นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ประกอบเสร็จแล้วนะ ก็ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะ ชึบนะฮะ ก็เท่ดีนะ แล้วก็มีลูกระเบิดตรงนี้ ก็เสร็จอีกหนึ่งกระบอก นี่ก็คือกล่องต่อไปครับเราก็จะมาประกอบกันเลย แกะซองครับ โอ้โห อะไรเยอะครับอันนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมไปประกอบก่อนนะ ก็ต่อเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้ก็คู่มือก็ไม่มีนะครับผม มีแต่ว่าผมขี้เกียจแกะนี่ครับ อยู่ข้างในเห็นไหม ผมเลยไม่ได้แกะเลยนะผมเดาๆสุ่มๆประกอบเองเลยนะ ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ อันนี้ก็เท่ดีนะสำหรับลูกเล่นมันนะนี่ สามารถเป็นไอ้ขาซ้ายแบบนี้ได้นะ ตั้งแบบนี้ แล้วก็กล้องก็เลื่อนได้นะแต่แข็ง แข็งมาก แข็ง เนี่ย หลุดเลยครับผม <laughs> ก็เลื่อนได้นะเอาเป็นว่ามันเลื่อนได้แล้วกัน ก็นี่ก็ใส่ตรงนี้ ชึบนะฮะ อันนี้ก็เลื่อนได้นะ ถือว่าเท่นะครับผม แมกกาซีนมี2อันเลยนะแต่ว่าอันนี้เป็นตันๆ แล้วก็ข้างล่างอีก นี่ ยังไม่ได้ทำสีอะไรทั้งสิ้นนะครับต้องรอติดตามคลิปหน้านะครับผมผมจะเอาทำสีเสร็จแล้วมารีวิวลงนะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับปืนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือได้กล่องมาอีกหนึ่งอันนะฮะนี่ ได้กล่องมาสองดิสองอัน ผมจะเอาไปทำสีด้วยนะ ให้มันแบบเหมือนกับเป็นลังปืนจริงๆนะ ถือว่าสวยสำหรับกล่อง โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ ก็มีปืนมาให้ดูครับ ก็สำหรับถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันใน Shopee ได้นะราคากระบอกละไม่เกิน50 บาทนะครับผมประมาณนี้นะแต่ถ้ามีลังนี่ก็ประมาณ69 บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะ คลิปต่อไปผมจะเอาอะไรมารีวิวอีกก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ บ๊ายบายเฮโย